มาได้นะครับ ลองทีเคลียร์ข้างล่างนี้หน่อย สวัสดีครับ เป็นร้านขายกล้องเล็กๆนะครับ ก็เปิดมาเราก็ทำคลิปวิดีโอเนี่ย มากมายเกี่ยวกับ กล้องติดปืนหรือเจ้า Riflescope นะครับ แต่วันหนึ่ง วันหนึ่งก็มีเพื่อนๆมาบอกว่า เออไม่เคยพูดถึงเรื่องพื้นฐานของกล้องติดปืนเลยครับ มาถึงก็บอกเลยว่าเป็นกล้องแบบโน้นแบบนี้ดียังไง หรือว่าใช้งานยังไง แต่ไม่เคยพูดเลยว่าพื้นฐานของกล้องติดปืนเนี่ย มันเป็นยังไงครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตนะครับ เอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะครับ มาขออนุญาตแนะนำนะครับ ว่าเจ้ากล้องติดปืนเนี่ย มันคืออะไร แล้วก็มีประโยชน์ยังไง แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ของกล้องติดปืนในการใช้งานเนี่ยมันมีอะไรบ้างมาดูกันครับ อันแรกนะครับ เราไปซื้อกล้องติดปืนนะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือมันจะพูดถึงนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมถือกล้องติดปืนมาตัวหนึ่งเนี่ยจะพูดถึง อัตราขยาย และ ขนาดของหน้าเลนส์วัตถุนะครับ อย่างตัวนี้ครับก็คือ หกขีดยี่สิบสี่ คูณห้าสิบนะความหมายมันคืออะไร หกขีดยี่สิบสี่คูณห้าสิบ ตัวเลขข้างหน้าเนี่ยนะครับ ของกล้องติดปืนเนี่ย มันบอกถึงอัตราขยายนะครับ อัตราขยายคืออะไร อัตราขยายก็คือ การที่เราสามารถดึงภาพนะครับ ให้เราเห็นเสมือนเราเดินเข้าไปหาวัตถุนั้นนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ อัตราขยาย สิบ เท่าเนี่ย ครับ ถ้าผมส่องส่องเป้าที่ระยะ ร้อย เมตรนะครับ ผมตั้งอัตราขยาย สิบ เท่าเนี่ย ภาพที่ผมเห็นบนกล้องเนี่ย มันเสมือนว่าผมไปยืนอยู่ห่างจากเป้าเนี่ย ลดลงไป สิบ เท่า ก็คือเหมือนผมไปยืนอยู่หน้าเป้า สิบ เมตรนะครับ ถ้าพี่อยากจะซื้อกล้องดูว่า เฮ้ย ผมต้องการกล้องอัตราขยายเท่าไหร่ดี ทำง่ายๆครับ สมมติว่าบอกว่าอยากเห็นหน้าเป้าขนาดนี้นะครับ ใช้อัตราขยาย สิบ เท่าเป็นยังไง ก็คือตั้งเป้าที่ ร้อย เมตรนะครับ แล้วก็พี่เดินไปอยู่ห่างจากเป้า สิบ เมตรเนี่ย พี่ก็จะเห็นภาพที่พี่เห็นบนบนกล้องเนี่ยที่ปรับเวลาอัตราขยาย สิบ เท่าเนี่ย ก็จะเท่านั้นเลย เหมือนกล้องเนี่ย กล้องติดปืนมันจะบอก ตัวเลขสองอันนะครับ ก็จะมีตัวเลขด้านหน้าเนี่ยเป็นอัตราขยายนะครับ อีกอันนึงข้างหลังเนี่ยคูณกับข้างหลังก็คือเป็น ขนาดของเจ้าเลนส์วัตถุนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เป็นกล้อง Vortex นะครับ เป็นรุ่น Viper เอช เอส ที นะครับ อัตราขยาย หกขีดยี่สิบสี่ นะครับ คูณ ห้าสิบ ก็แปลว่าอัตราขยายเนี่ยปรับได้ตั้งแต่ หก เท่า ถึง ยี่สิบสี่ เท่านะครับ แล้วก็หน้าเลนส์วัตถุคือ ห้าสิบ มิลลิเมตร อัตราขยายของกล้องติดปืนนะครับ มันมี สอง ประเภทนะครับ ประเภทหนึ่งเราเรียกว่าเป็นอัตราขยายแบบ fix ก็คือ ขยายอันเดียวปรับไม่ได้นะครับ อย่างเช่น สี่คูณยี่สิบสี่ สิบคูณห้าสิบ พวกนี้คืออัตราขยายคงที่เลยนะครับ กล้องพวกนี้ ข้อดีก็คือทนครับ เพราะไม่มีปุ่มการปรับเนี่ย การเคลื่อนไหวของเลนส์มันน้อยลง มันก็จะทนทานกว่านะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าการใช้งานเนี่ย มันอาจจะไม่ครอบคลุมนะครับ อย่างเช่นถ้าเรา ประทับปืนในลักษณะของการยืนยิงหรือนั่งยิง เราไม่ได้อยู่ในการพาดแท่นหรือไม่ได้นอนยิงที่เรามีอะไรมั่นคงนะครับ เราไม่อยากใช้อัตราขยายสูงหรอกครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเราเนี่ยเราถือให้มันนิ่งเนี่ย ถือปืนให้มันนิ่งมันยากเลย มันก็จะวูบวาบ พอเรามองผ่านกล้องที่มีอัตราขยายเยอะเนี่ย ภาพข้างในก็จะวูบวาบมากนะครับ ลองดูสิครับ มีกล้องอัตราขยายสักเกินสิบเท่าครับ แล้วก็เอามายืนยืนถือยิงนะครับ เล็งเล็งเป้าไปเรื่อยๆ เล็งไปสักนาทีหนึ่งอ่ะ ผมว่าถ้าไม่เวียนหัวนะครับ <laughs> ผมให้เลี้ยงน้ำเลยนะครับ มันจะวนไปวนมา มันกล้องที่ พอกล้องที่เป็นแบบ ปรับอัตราขยายได้ก็คือเวลาเรายิงในท่าอย่างเช่น ยืนยิงนั่งยิงอะไรก็แล้วแต่เราก็ลดอัตราขยายให้ต่ำต่ำเท่าไหร่ก็ยิ่งดีก็ยิ่งแต่ว่าเป้ามันก็จะเล็กลงนะครับ แต่ว่าการวูบวาบวูบวาบของภาพเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราสามารถมีขาทรายมีตัวที่พาดได้นะครับ ตัวพาดแท่นได้หรือว่านอนยิงอะไรก็แล้วแต่ที่เราพาด เราก็ค่อยปรับอัตราขยายให้สูงขึ้นนะครับ โดยที่ กล้อง ติดปืนเกือบทั้งหมดที่ผมเคยเห็นมานะครับ ตัวปรับอัตราขยายก็จะอยู่ทางด้านใกล้กับเลนตานะครับ ก็จะเป็นวงแหวนอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับเลนตานะครับ อีกตัวหนึ่งที่บอกว่าหน้าเลนวัตถุนะครับ หน้าเลนวัตถุคืออะไร ก็คือขนาดของหน้าเลนวัตถุ นะครับ ที่รับแสงเข้ามา อย่างตัวเนี้ยนะครับ เจ้า Viper อ่า เอช เอส ที ตัวเนี้ยบอกว่าเป็นอัตราขยาย หกถึงยี่สิบสี่ เท่า หน้าเลน ห้าสิบ ก็แปลว่าขนาดหน้าเลนวัตถุตรงนี้ก็คือ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เอาไม้บรรทัดมาวัดตรงนี้ก็คือ ห้าสิบ มิลลิเมตร หรือ ห้าสิบ มิลลิเมตร เรา ควรจะต้องใช้ กล้องที่มีหน้าเลนใหญ่หรือเล็กดีนะครับ คำตอบก็คือว่า หน้าเลนใหญ่นะครับ มันสามารถจะรวบรวมแสงได้นะครับ เยอะนะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกเลยว่า หน้าเลนเนี่ยมันจะมีผลกับการที่เราปรับอัตราขยายนะครับ ถ้าเราอัตราขยายเยอะมากนะครับ เราสังเกตเลยภาพมันจะมืดลง เพราะว่ามันจะมันจะต้องใช้แสงเยอะนะครับ ในการที่ขยาย ขยายภาพออกมานะครับ มันถ้ากล้องที่ดีโดยทั่วไปเนี่ย เวลามีอัตราขยายเยอะๆเนี่ยครับ หน้าเลนส์มันก็จะโตตาม หน้าเลนส์วัตถุจะโตตาม กล้องติดปืนเนี่ย เราเห็น ภาพวัตถุได้เนี่ย ตราบใดที่มีแสงบนวัตถุเท่านั้นนะครับ ถ้ามันมืดเนี่ยเราไม่สามารถจะเห็นได้ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือแสงที่มันกระทบกับวัตถุ แล้วมันสะท้อนเข้ามานะครับ เข้ามารับที่ตัวหน้าเลนส์วัตถุ แล้วก็ผ่านเลนส์ต่างๆมาให้ตาเราเห็นนะครับ มันถ้าหน้าเลนส์ใหญ่ก็แปลว่าเราสามารถดูอะไรในที่ที่แสงน้อยๆได้ดีนะครับ สมมุติว่าเราใช้กล้องหน้าเลนส์สี่สิบนะครับ เรามายิงตอนโพล้เพล้แล้ว เราอาจจะเห็นเป้าไม่ค่อยชัดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใช้หน้าเลนส์ห้าสิบถึงห้าสิบหกเนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นเป้าชัดเจนอยู่นะครับ ส่วนเวลากลางวันไม่มีผลครับ อย่างแดดจัดๆ อย่างที่สนามหนองกระจงตอนนี้ครับ ใช้กล้องหน้าเลนส์ สามสิบสองถึงห้าสิบเนี่ยครับ มันสว่างเหลือเฟือครับ แสงสว่างมันเยอะนะครับ สิ่งที่ตาเราทำเนี่ย ก็คือพอแสงสว่างมันมากไปเนี่ย เรติน่าในตาเรามันจะปรับลดอัตโนมัติ มันก็เราก็จะเห็นความสว่างได้ได้มากสุดเท่านั้นเอง อาจจะอย่างมากก็จะจ้าเกินนะ ซึ่งเราก็จะรำคาญตา อีกอย่างนะครับ เกือบลืม กล้องติดปืนเนี่ย ก็ถือเป็นประเภทหนึ่งของกล้องส่องทางไกลนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าเอากล้องเนี่ยนะครับ ไปส่องกับดวงอาทิตย์นะครับ หรือแหล่งกำเนิดแสงที่มันจ้ามากนะครับ เพราะหน้าที่มันมันก็จะเป็นเลนส์ที่รวมแสงมาที่ตาเรานะครับ ถ้าเราไปดูส่องดวงอาทิตย์หรือว่า จุดที่มันแสงมันจ้าจัดนะครับ แสงก็จะเข้ามาปริมาณมากนะครับ แล้วมันก็จะทำลายประสาทตาเราเสียหายถาวร เราก็จะตาบอดนะครับ มันอย่าไปมองนะครับ เอาไปส่องดวงอาทิตย์ เอ้ยวันนี้ดวงอาทิตย์ตัวนี้ส่องนะครับ ตาบอดนะครับ ส่วนถามว่า จะต้องเลือก กล้องหน้าเลนส์ใหญ่ๆเลยจริงไหม อืม มันก็ดีครับ เราเห็นสภาพแสงน้อยๆ เราก็เห็นภาพได้ชัดขึ้น แต่สิ่งที่เราแลกมาก็คือขนาดความยาวกล้องที่มันจะยาวขึ้นนะครับ น้ำหนักที่มันจะเยอะขึ้นนะครับ ก็มันเทอะทะ ถ้าเราติดปืนที่เราจะต้องแบกเดินไปทั้งวันเนี่ยนะครับ แล้วน้ำหนักกล้องมากขึ้นนะครับ ผมว่าก็คงไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้าเราติดปืนลักษณะว่ามายิงพาดแท่นมายิงที่สนามอย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้ต้องแบกไปไหนนะครับ ก็อันนั้นจะติดหน้ากล้องใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหาครับ คนที่มาซื้อกล้องส่วนใหญ่นะครับ มักจะคิดว่าอัตราขยายเยอะยิ่งดี ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่ใช่นะครับ ไม่จำเป็นเลยครับ อัตราขยายเยอะเนี่ยครับ ถ้าคุณภาพของกล้องนะครับ คุณภาพของเลนส์มันไม่ดี มันก็แปลว่ามันขยาย ภาพคุณภาพไม่ดี มาให้เราเห็นเยอะนะครับ ผมเปรียบเปรยง่ายๆแล้วกันนะครับ ลอง หลายๆท่านคงจะคุ้นเคยกับกล้องถ่ายภาพนะครับ เลนส์ที่เราเกิดเป็นเลนส์ tele ที่มันซูมเยอะๆนะครับ แล้วคุณภาพไม่ดีครับ ถ่ายรูปมามันไม่สวยหรอก ถ่ายรูปนก ถ่ายรูปแลมันไม่สวย คนก็ถึงต้องซื้อเลนส์แพงๆกันตัวละหลายแสนนะครับ เพราะว่าเขาต้องการคุณภาพเลนส์ที่ดีนะครับ แล้วก็ มีหลายคนชอบคิดว่า ติดกล้องติดปืนไปแล้วเนี่ยมันทำให้ยิงแม่นขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็เถียงนะครับเพราะผมเคยเห็นคนที่ใช้ศูนย์เปิดนะครับยิงระยะแบบไกลนะครับได้อย่างแม่นยำเลยครับทักษะในการยิงปืนเนี่ยนะครับกับคุณภาพปืนคุณภาพของกระสุนเนี่ยนะครับ เป็นผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการยิงแม่นนะครับ กล้องเนี่ย มีผลน้อยมากนะครับ แต่จุดเด่นของกล้องที่ต้องมีก็คือว่ามันทำให้เราเห็น เป้าหมายที่จะยิงครับ มีคำกล่าวของนักยิงปืนอเมริกาเขาบอกว่า เราไม่สามารถยิงเป้าที่เรามองไม่เห็นได้นะครับถ้าเราลงที่ดูศูนย์เปิดเล็กๆเขาเลยไปยิงเป้าขนาดเล็กนะครับเป้าดวงเล็กๆเนี่ยมันมันเรามองไม่เห็นนะครับเราเล็งไปเราไม่รู้ว่ามันตรงไหนกันแน่นะครับเจ้ากล้อง ติดปืนเนี่ยมันช่วยทำให้เราขยายหน้าเป้านั้นขึ้นมานะครับนี่ก็จะเป็น คุณสมบัติของมันแล้วก็ ถ้ากล้องติดปืนที่ดีมันก็ทำให้เราเห็นภาพเนี่ยได้ชัดครับเสมือนจริงมากนะครับ ไม่งั้นถ้ากล้องไม่ดีเนี่ยผมเคยยิงไปสักพักมันก็เราก็จะรู้สึกรำคาญตาเพราะว่าภาพที่มันได้ที่ตาเราเห็นเนี่ยมันมีความเพี้ยนนะครับเราก็จะรู้สึก รำคาญตานะครับเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงครับที่คนมักไม่ค่อยพูดถึงนะครับคนมักจะคิดว่าอยากได้กล้องอัตราขยายเยอะๆนะครับ แต่มีอีกมุมหนึ่งที่เราควรใส่ใจก็คือในเรื่องของเรียกว่า field of view field of view คือความกว้างของภาพที่เราเห็นบนจอนะครับ เรานึกดูว่าถ้าเราใช้กล้องนะครับหน้าเลนส์เล็กนะครับเราอัตราขยายเยอะๆนะครับ ภาพที่เราเห็นนะครับ เราจะเห็น อาจจะอยู่แค่นิดเดียวแคบมากนะครับสมมติเรายิงเป้าเนี่ย ภาพก็อาจจะเห็นแค่หน้าเป้าเท่านั้นเองนะครับ อาจจะไม่เห็นเป้าข้างๆเลย อาจจะมีปัญหามากในการที่เราจะยิงผิดเป้าได้นะครับ หรือว่าในการใช้งานจริงเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเลยว่ามีครั้งหนึ่งนะครับผมไปยิงปืนกับครูพระรามนะครับแล้วก็ครูพระรามกำลังยิงปืนอยู่ อาจจะใช้อัตราขยายเยอะนะครับ มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดินผ่านเข้ามานะครับเข้ามาในแนวปืนเลย แต่ว่าครูไม่เห็นหรอกครับเพราะว่าภาพที่ครูเห็นเนี่ยมันอยู่แค่ตรงหน้าเป้าอย่างเดียวทั้งที่เจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็เดินมาเกือบเรียกว่าถ้ายิงก็อาจจะมีมีสิทธิ์โดนได้ครับ ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับมัน field of view เนี่ยจำเป็นมากสำหรับ คนที่ใช้งานทางภารกิจต่างๆนะครับใช้งานใน field จริงๆเนี่ยครับเพราะว่าเราไม่ใช่แค่อยากจะยิงเป้าหมายอย่างเดียวเราอยากจะเห็นสภาพรอบข้างด้วยนะครับการที่ใช้กล้องอัตราขยายมากไปเนี่ยมันก็จะตัดภาพตรงนั้นทำให้เราไม่เห็นเลยเลยนะครับเหมือน ปัจจัย field of view เนี่ยมันก็จะขึ้นกับ อัตราขยายแล้วก็หน้าเลนส์นะครับ หน้าเลนส์ใหญ่อัตราขยายน้อย field of view ก็จะกว้างนะครับ หน้าเลนส์เล็กอัตราขยายเยอะ field of view ก็จะแคบครับซึ่งอันนี้ท่านก็ต้องเลือกดูว่าวิธีการใช้งานกล้องนี่เป็นแบบไหน นะครับต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องโฟกัสนะครับ กล้องติดปืนเนี่ย จะมีจุดโฟกัสอยู่ สองตำแหน่งนะครับ หรืออาจจะมีตำแหน่งเดียวแล้วแต่นะครับ ตำแหน่งแรกเนี่ยจะอยู่ที่ตรงเลนตานะครับ ก็จะมีเลขศูนย์บวกลบอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย หน้าที่มันเนี่ยครับ คือเราใช้ปรับโฟกัสให้เส้นเล็งเนี่ยชัดนะครับ เราปรับตรงนี้เพื่อปรับให้เส้นเล็ง เราเห็นเส้นเล็งชัด เพราะตาแต่ละคนไม่เท่ากัน อย่างเช่นผมมายิงปืนเนี่ยครับ ตาผมเนี่ยผมเป็นคนสายตายาวนะครับ เวลาครูพระรามมายิงเนี่ยครูพระรามจะตั้งเส้นเล็งใกล้ครับ เวลาผมมาผมก็ต้องปรับเส้นเล็งให้ชดเชยเพื่อให้เห็นเส้นเล็งชัดขึ้นมา ก็จะปรับที่ตัวนี้นะ ส่วนกล้องติดปืนทั่วไปเนี่ยที่จะปรับโฟกัสนะครับที่เลนส์วัตถุเนี่ยมันจะมีสามรูปแบบครับ แบบแรกก็คือไม่ปรับอะไรเลยนะครับ เขาจะเขียนว่าเป็น parallax free ตั้งแต่อย่างเช่น หนึ่งร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ กล่าวคือก็คือ พวกนี้ถ้าเราดูระยะต่ำกว่า หนึ่งร้อย เมตร ดูเอากล้องที่ไม่มีปรับโฟกัสไม่ได้เนี่ยมาดูเป้า ห้าสิบ เมตร สี่สิบ เมตรเนี่ยอาจจะเห็นหน้าเป้าไม่ชัดครับ เพราะว่ามันตั้งให้ความชัดมันตั้งแต่ หนึ่งร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ แบบที่สองก็คือจะเป็น ปรับโฟกัสด้านบนนะครับ front focus นะครับ อย่างเช่นกล้องหลายๆตัวก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้หมุนได้นะครับ แล้วก็ปรับชดเชย ปรับให้เป้าชัด แล้วก็แบบที่สามอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ก็คือจะเป็นปุ่มปรับโฟกัสอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้เรียก side parallax นะครับ เรื่อง parallax หรือเรื่องความชัดของเป้าเนี่ยครับ มีผลกับ ความแม่นยำในการยิงปืน ซึ่งผมเคยทำคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวตามไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมจะไม่พูดถึงในนี้ แต่ว่าการที่ปรับเนี่ยก็คือวิธีการใช้งานก็คือเราปรับตัวนี้ปรับเส้นเล็งให้ชัดนะครับ แล้วพอเราทาบบนเป้าเนี่ยเราก็ปรับตรงนี้ให้หน้าเป้าชัดนะครับ หรือว่าไม่ให้มี parallax นะครับ เท่านี้ก็ใช้งานได้นะครับ กล้องติดปืนทั่วไปเนี่ยปกติมันจะมีปุ่มมาให้ สองอันด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับเส้นเล็งนะครับ ถ้าอาจจะเพิ่มมาก็จะมีปุ่มด้านข้างด้านที่สามก็จะเป็น side parallax ที่บอกอธิบายว่าปรับโฟกัส หรือว่าปุ่มปรับเปิดปิดไฟก็แล้วแต่นะครับ แต่โดยหลักพื้นฐานเลยจะมีปุ่มอยู่สองอันนี้ครับ ก็คือปรับเส้นเล็งบนล่างแล้วก็ปรับเส้นเล็งซ้ายขวา ทำไมต้องมีปุ่มปรับเส้นเล็งครับ เพราะว่า กล้องติดปืนเนี่ยมันคือกล้องส่องทางไกล ที่มีตำแหน่งให้เราเล็งเป้าหมายได้นะครับ คราวนี้เวลาเราเอากล้องติดปืนไปติดกับปืนนะครับ มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันนิดนึงนะครับ ทำให้เราจะต้องปรับเส้นเล็งเนี่ยให้มันพอดีกับ กล้องที่มาติดกับปืนกระบอกนั้นนะครับ เส้นเล็งตัวนี้ก็จะปรับเคลื่อนเคลื่อนซ้ายขวาบนล่างได้นะครับ เพื่อให้เราตั้งศูนย์ได้ที่ตั้งศูนย์ก็คือเรายิงระยะระยะหนึ่งนะครับ ให้ได้ เข้าอยู่ตรงกลางเป้าพอดีนะครับผม แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเรายิงหลายระยะนะครับ ถ้าหลายๆท่านจะใช้วิธีก็คือ ต้องการเล็งทุกเป้าเนี่ยให้อยู่เป็นกากบาทไปทาบอยู่บนเป้าเนี่ยเราก็จะใช้เส้นเล็งในการปรับนะครับ ให้เส้นเล็งมาเลื่อนขึ้นเลื่อนลง หรือว่าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อชดเชย ไม่ว่าจะ ระยะที่ไกลขึ้นหรือชดเชยลมที่พัดมานะครับ มัน รูปแบบของปุ่มปรับก็จะมีสองอันก็คือบนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะครับ โดยที่ ปุ่มปรับเนี่ยมันก็จะมีบอกค่าต่างๆ ก็จะเขียนไว้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็จะเขียนว่า หนึ่ง คลิกเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง mrad นะครับ เพราะว่ากล้อง Vortex ตัวนี้เป็นกล้องในใน ใช้การเปรียบมุมในระบบ mrad นะครับ หรือว่า milliradian นะครับผม ส่วนกล้องทั่วไปก็อาจจะเขียนว่า หนึ่ง คลิกเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เอ็ม โอ เอ อันนั้นก็เป็นตระกูลของกล้อง เอ็ม โอ เอ หรือบางตัวอาจจะเขียนว่า หนึ่ง คลิกเท่ากับ จุดสองห้า นิ้วนะครับ แล้วแต่เลยครับ ก็บางทีเขาจะเปรียบเทียบว่าให้ให้ผู้เข้าใจง่ายว่าถ้าปรับ หนึ่ง คลิกเนี่ยมันจะเคลื่อนไปประมาณจุดสองห้า นิ้วที่ระยะ หนึ่งร้อย หลานะครับ อันนี้ก็จะเป็น แล้วแต่กล้องครับ ก็ทั้งหลายทั้งปวงก็คือปุ่มพวกนี้ไว้ปรับ ในการเคลื่อนเส้นเล็งไปมานะครับ แล้วก็ปุ่มปรับเนี่ยก็จะมีสองแบบนะครับ แบบหนึ่งเราเรียกว่าแบบปิดก็คือ สังเกตง่ายมันจะมีฝาปิดนะครับ เราเอาจะหมุนปรับเองเลยไปได้นะครับ เราจะปรับทีก็ต้องเปิดฝาออกมานะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีตัวปรับครับ อีกแบบนึงก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ ก็คือปุ่มปรับแบบเปิดเลย เราสามารถหมุนคลิกได้ครับ ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ถ้าปืนที่ใช้ใน field ทั่วไปนะครับที่เราเดินเนี่ยเราไม่อยากจะปรับปุ่มเลยนะครับ มาถึงเราตั้งระยะละ ยกขึ้นมายิงร้อยเรามีระยะเผื่อแล้วสองร้อย สามร้อยเมตรอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไม่อยากจะได้ปุ่มอะไรที่มันเกะกะเนี่ยเดินมาเดี๋ยวไปใครไปโดนหรือมีเพื่อนไปเล่นซนบิดเนี่ยแย่หมดเลยนะครับ ก็เป็นปุ่มปรับแบบปิด แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงแล้วเราต้องการปรับชดเชยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ ยิงเป้าหลายระยะนะครับ แล้วต้องการให้เส้นเล็งกากบาทมันเคลื่อนตามที่ต้องการเนี่ย ปุ่มปรับแบบเปิดเนี่ย มันจะทำให้ง่ายกว่าเยอะครับ ไม่ต้องมานั่งเปิดฝานะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะมีรายละเอียดในการบอกปุ่มปรับหมดเลยนะครับ ซึ่ง รายละเอียดมันเยอะมากครับ คงไม่ลงในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปแยกให้ดู สรุปคือมีปุ่มปรับสองแบบ ปุ่มปรับแบบปิด ก็ปุ่มปรับแบบเปิด อันถัดมานะครับก็คือขนาดของท่อกล้องนะครับ ท่อกล้องเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ที่นิยมมันจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ขนาดนะครับ ก็คือท่อขนาดหนึ่งนิ้ว ท่อตรงนี้นะครับ ความกว้าง คือหนึ่งนิ้วนะครับ ความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้ว ท่อสามสิบมิลนะครับ โตขึ้นมาก็เป็นสามสิบมิล สามสิบมิลเป็นโตหนึ่งนิ้ว ท่อสามสิบสี่มิลนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีท่อสามสิบห้ามิล ท่อสี่สิบมิลอะไรเงี้ยออกมาเต็มเลยนะครับ ซึ่ง เจ้าท่อเนี่ยครับ มันทำหน้าที่สองแบบนะครับ อันนึงก็คือว่าพอท่อมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับ อัตราการผ่านแสงเนี่ย มันจะดีขึ้นนะครับ เพราะชิ้นเลนส์ในนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ ทำให้ถ้าเป็นคุณภาพเลนส์เท่ากันนะครับ ท่อขนาดใหญ่กว่าเนี่ย ภาพที่ได้เนี่ยมันจะสว่างกว่านะครับ อันที่สองซึ่งสำคัญนะครับสำหรับนักยิงปืนหลายระยะคือว่าขนาดท่อเนี่ยครับ มันจะเป็นตัวกำหนดการเคลื่อนของเส้นเล็งนะครับ ท่อยิ่งใหญ่เส้นเล็งก็จะยิ่งเคลื่อนไปมาซ้ายขวาบนล่างได้เยอะนะครับ งั้นถ้าเราจะยิงปืนระยะไกลต้องการปรับกล้องเยอะๆเนี่ยครับท่อหนึ่งนิ้วอาจจะมีข้อจำกัดนะครับก็ปรับไม่ได้เยอะเท่าไหร่อาจจะต้องหนีไปใช้ท่อสามสิบมิลหรือท่อสามสิบสี่มิลนะครับนี่เป็นขนาดของท่อ ก็มาดูอีกอันนึงครับ เรื่องสำคัญไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็คนถามเยอะก็คือประเภทของเส้นเล็งนะครับ ประเภทเส้นเล็งเนี่ยผมสรุปง่ายๆเลยครับมีสามแบบนะครับจริงๆเส้นเล็งเนี่ยเยอะมากนะครับถ้าไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตไปค้นนะครับเส้นเล็งเนี่ยผมว่ามี น่าจะเกือบ ร้อยรูปแบบนะครับแต่แบ่งได้ได้หลักเป็นสาม สาม สามรูปแบบรูปแบบแรกเลยว่ารูปแบบเป็นกากบาทรูปแบบแบบ fix นะครับก็คือเส้นเล็งที่เป็นกากบาทธรรมดา crosshair ธรรมดาหรือเส้นเล็ง German number four นะครับที่มีขีดมาแล้วก็มีขีดตั้งเนี่ยนะครับ จุดประสงค์พวกนี้ไม่ได้มีการยิงเผื่ออะไรก็คือพวกนี้เราตั้งศูนย์ไว้ที่กากบาทตำแหน่งกากบาทนั้นถ้าตรงไหนก็ยิงตรงนั้นนะครับ เหมาะสำหรับยิงแข่งขันหรือใช้ใน field ทั่วไปนะครับ เส้นเล็งประเภทที่สองก็คือเป็นเส้นเล็งที่ คนมักจะเรียกว่า บี ดี ซี หรือ Bullet Drop Compensator นะครับ เส้นเล็งประเภทสองเนี่ยเป็นเส้นเล็งกากบาทแล้วก็ บวกด้วยการเผื่อระยะแบบง่ายครับ ซึ่ง บี ดี ซี ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกแบบให้ใช้กับกระสุนยอดนิยมต่างๆอาจจะเป็น บี ดี ซี สำหรับลูกสองสองสามนะครับหรือว่า บี ดี ซี ที่เป็นทั่วไปนะครับอย่างเช่นอย่างใน Burris ทำเนี่ยก็คือบอกขีดทั่วไปแล้วเราต้องมาเลือกเอาว่าถ้ากระสุนแบบนี้เราควรจะเล็งประมาณไหน เส้นเล็งพวกนี้เป็นเส้นเล็งกากบาทที่มีขีดลงมาข้างล่างนะครับเป็นระยะเผื่อให้เราอย่างง่ายนะครับ ว่าเมื่อเราตั้งกล้องที่เขาจะบอกเลยว่าอย่าง Burris จะบอกว่าตั้งกล้องที่หนึ่งร้อยหลาตรงกากบาทนะครับถ้ายิงสองร้อยหลาเนี่ยใช้ลูกสองสองสามมาเล็งตำแหน่งตรงนี้ ยิงสี่ร้อยหลามาเล็งตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะทำให้ง่ายทำให้สับสน แล้วก็เส้นเล็งประเภทสุดท้ายก็คือเป็นเส้นเล็งที่ มีมุมสำหรับการคำนวณครับ เส้นเล็งพวกนี้ ปัจจุบันเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็จะใช้กับการ ยิงปืนหลายระยะ ที่เรานี้รู้จักกันมากสุดเห็นในทีวีมาแต่ก่อนก็คือเส้นเล็งประเภท mil dot นะครับที่มีเส้นเล็งแล้วก็มีไข่ปลามาปะ ไข่ปลาแต่ละไข่ปลาเนี่ยระยะห่างก็คือห่างกันหนึ่งมิลลิเรเดียนนะครับซึ่งเส้นเล็งพวกนี้ถ้าเรามาใช้กับตารางการคำนวณหรือว่าแอปคำนวณเนี่ยก็จะทำให้เราทำการเล็งเผื่อหรือทำการปรับกล้องได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับการเลือกเส้นเล็งก็เลือกให้เหมาะกับเรานะครับไม่จำเป็นนะครับว่า ถ้าท่านบอกว่าท่านยิงระยะเดียวนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกเส้นเล็งที่มันมันมีอะไรรกรุงรังนะครับ เส้นเล็งกากบาทธรรมดาก็ work สุด นะครับผมหรือว่าแต่ว่าถ้าเกิดท่านชอบยิงหลายระยะนะครับ เส้นเล็งกากบาทอันเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์ท่านท่านจะต้องหาเส้นเล็งที่มัน สามารถใช้ตารางคำนวณหรือแอปช่วยคำนวณได้ อันสุดท้ายก็คือ ไฟในเส้นเล็งนะครับ ไฟในเส้นเล็งเนี่ย มีเนี่ยจะช่วยเราในการที่ยิง ในเป้า ที่สภาพแสงน้อย หรือว่าหน้าเป้าเนี่ยเป็นวัตถุมืด ได้ดี เพราะว่าสังเกตครับถ้าว่าเรายิงเป้านี้มันมืดเลยครับ เป้าดำๆเอายกยกกล้องติดปืนไปทาบเป้าดำๆเนี่ยเส้นเล็งมันเป็นสีดำนะเราก็ไม่เห็นกากบาทเลย มองไม่เห็นว่าตรงกลางอยู่ไหน มันถ้าเราเปิดไฟมันก็จะทำให้เราเห็นไฟในเส้นเล็งขึ้นมานะครับ ซึ่งไฟในเส้นเล็งเนี่ยก็จะช่วยเราในการยิงในที่แสงน้อย หรือว่าช่วยตำแหน่งในการที่เล็งเป้าอะไรที่มันเป็นดำๆได้ดีครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไฟเส้นเล็งก็ดูหน่อยครับ บางยี่ห้อก็เปิดมาเนี่ยจ้าเหลือเกินนะครับ ดูแล้วอาจจะแบบแสบตานะครับมันเราก็เลือกปรับให้มันเหมาะกับการใช้งานของเรานะครับ นี่แหละครับก็เป็นพื้นฐานของกล้องติดปืนนะครับ ที่ ท่านควรจะทราบ ก่อนที่ ท่าน จะหยิบปืนหนึ่งกระบอกนะครับ เอาไปหาซื้อกล้องติดปืนนะครับ ไม่ว่า ท่านมีปืนอะไรและอยากจะติดกล้องแบบไหนนะครับ ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ใช้ปืนอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความสุขในกีฬายิงปืนครับ ขอบคุณครับผม